สวัสดีค่ะหมอไมมิ้นเองนะคะ ทุกคน TikTok หมอไมมิ้นค่ะช่องหลักนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง valor pass อ่า skin ใหม่เนาะแกเนาะของเดือนหน้าหรือจะ อีกมากมายจะมีสาม skin มีเป็นตัวเซฟิล่าแล้วก็ทุเลนแล้วก็มีเป็น แอเน็ตนะคะทุกคนสาม skin นี้ที่ได้ยินข่าวมาแว่วแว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 วว่าจะได้ธีมเป็นพ่อมดแม่มดนั่นเองทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนะแต่ก็ทำ skin นี้ยังเป็นทางเป็นทางการนะแกเนาะฉันเองเลยว่าอาจจะมาก็ได้ต้องรอลุ้นนะคะทุกคนตอนนี้มีข่าวหลุดเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นตัว skin ใหม่วิล่าก็จะเข้าเหมือนกันจากอ่าร่วมแคมเปญกับ เฮดโอเคนั่นเองทุกคน เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นตัวต้นแบบของวีล่า จะเป็นตัวจิ้งจอกส่วนวีล่าจะเป็นอ่าค้างคาวจะมีปีกเนาะส่วนของตัวต้นแบบจะเป็นหาง ได้ยินข่าวแบบว่าอาจจะทำให้หางกลายเป็นปีกวีล่าวีล่าจะได้มี skill ระดับสูงแล้วแกจะได้มีท่าบงท่าวาร์ปสักที ก็ดีใจด้วยเหมือนกันแต่ ยังไม่ confirm เหมือนกันว่า อันนี้จะเป็นข่าวจริงหรือเปล่า แต่เป็นข่าวแว่วข่าวแว่วข่าวแว่วแต่ก็แอบมีนิดนึงนะแกนะ เลยต้องรอติดตามกันนะทุกคน bye bye ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง TikTok หมอมิ้นเป็นช่อง TikTok ใหม่ ส่วนช่องเก่าก็เข้าเบอร์ได้แล้วเลย bye bye จ้า